ที่เด็ดมันอยู่ก้นฝายครับ
โอ
ผมบอกแล้ว
้ โอ้ที่เด็ดอยู่ก้นฝายอีหลี
ผมบอกแล้วครับ ที่เด็ดอยู่ก้นฝายครับ
นี่มันต้องรุ่นนี้พี่น้อง
ปดๆเลยครับ
โอ้ทู นี่ต้องใส่นี่กำเต็มมือ
เดี๋ยวของไปก่อน
ฮะ
กดดันเดี๋ยวของไปก่อน
เอาตัวเลขยังได้ก็ต้องเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง โอ้ ยรอบแรกของผมเลย ได้อยู่หางตัวเดียวพี่น้องเนาะ เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนครับอ่าสำหรับคลิปนี้ชีวิตไทยบ้านพาพี่น้องมาใส่เบ็ดกับน้องๆครับ แต่ว่าน้องๆได้ใส่ไปแล้วแหละพี่น้อง พาพี่น้องมายามกันเลยพี่น้อง
หลังแรกพลาดครับหลังแรกพลาด
โอเค เคลงไปเปลี่ยนเงีย หลังแรกก็พลาดเลยพี่น้อง
มาบ่ทัน ไปเปียกๆอยู่
ปลาหลุดไปแล้ว มันนี่มาใส่เอ่อเบ็ดปลากดเลยพี่น้อง อ่ะใส่เงียลูกป่า เป็นปลาเข็งปลากี้เดิดนะพี่น้อง ไปติดตามรุ่นกันเบิ่งว่าเขาสิหมานบ่หมานไป ไปใส่ไปใส่แน่ จำได้บ่มึงใส่เบ็ด
ได้
นี่
ไปสามสิบเหยียบเท้าหลังคนละรุ่นเนี่ย
ย่ำยำกูเบ็ดบ่ได้ซ้ำเก่าพี่น้อง อ่ะวันนี้น้องเคกับน้องคิวพา ยามเบ็ด นี่บ่หลังนี่
แม่นบ่
อ้าวร้อน ร้อนแท้ๆไป ลงไปเสียบ
คือสิเป็นแนวนี้
ไป
ที่รอนดีแท้
เนี่ย
ของแท้บ่
ของแท้ บ่มันเป็นน้ำขอเบ็ดอยู่บ่ขอเบ็ดมันเก่าบ่ได้เช็คเบิ่งบ่
ขอเบสไหมครับเนี่ยขอเบสเสียตั้ม
บ่
เสียตั้มเป็นสปอนเซอร์
โอ้เสียตั้มเป็นสปอนเซอร์
ลองได้กลับไปเปียกอยู่นี่นะ
อืม
ว่ามันรักปดปลากันบ่เนี่ยไปถนน โอ้ไก่ถนนบ่ทาเพิ่นเนาะ
อืมมันอยู่ใกล้ถนนมาทากันได้หรอก ก็สิมีพี่น้องมายามเนี่ยแหละ รุ่นหลังไม้ไปเลยครับ หลังสองก็รุด นี่หลังนี้จะใส่บ่
ทีวีเฟ่
อืม อู้ อู้เราเห็นไกลๆแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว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 
มัน ปลายังอ่ะ
โอ้ไอหัวคุมลุ่ม
ฮะ
ไอหัวคุมลุ่ม หัวคุมลุ่มเลยครับ
ไปไปไป
ท่านนี่เอง
เปลี่ยนคิวก่อนลงไป
โอ้ย
อ๋อรอบแรกนะพี่น้องนี่นี่หลังที่สี่เฮา โอ้ยว่าเบ็ดปรากฏว่าสั่นเอาอยู่ตีสันว่ามันเป็นปรากฏไหม
เขาเขากดดันเจ้าของไปก่อน
ฮะ
กดดันเจ้าของไปก่อน
เอาตัวแรกยังได้ก็ต้องเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้อง อ่ะเอาไว้ ตามไม่จริงว่าใส่เบ็ดปรากฏได้มั้ยนี่
เขาปล่อยบ้าง
<laughs> ตามไม่จริงว่าใส่เบ็ดปรากฏพี่น้องมั้ยนี่เอาเอาใส่ไว้ก่อนตัวแรกแหกมัน
ว่าปลาปลากดนี่เขาเอาไว้รอบเด็กตัว
อะ
รอบเด็กปลากดน่ะ
ปรากฏนี่รอบเด็ก
แม่นอันนี้ รอบหัวคำนี่พ่อได้พ่นในแก้วก่อน
โอ้ย
ถ้าได้กินของแรงอยู่เดี๋ยวทีนี้เมนูอยู่ละ
แต่ว่าตกลงกันแล้วว่าจะเอาแต่ปรากฏได้มั้ยนี่
อันนี้ก็ไม่ปลากดเชือดให้เบิดมาแรงนี่
ไปเสียบไว้เสียบไว้ น้องๆทีมงานเขา หาอยากหากิน ไปใส่กับว่าใดพี่น้องยากน้ำโรคโควิด หาอยากหากินน้ำไห้น้ำหน้าน้ำทงน้ำทาไปนี้แล้ว ผู้หิวผู้เงียกับถุงป่านี่
มันแรกเขามาอยากเสีย
คือคักได้พี่น้อง
ไปอยู่วะ นี่ก็ร้อนวะ
ฮะ
ร้อน
ฝั่งนี้กะรอน พ่อสมบัติเงียป่าเฮาลูกป่าเฮานี่
เปียกวะเปียกอีกแล้ว
ไปไปไปนี่บ่เปียก
เปียกอยู่ดิหน่อยนึง
เปียกบ่
เปียกหน่อยนึง
คันเปียกแสดงว่ามันหลุดไปแล้ว
เปียกโอเคไอ้ว่าเปียกอยู่เด่น งานวะ ก็เปียกครับ
บ่เปียกแสดงว่าหล่อนปลา ตัวน้อย โอ้ เกาะหลังกันเด้อครับพี่น้อง เกาะหลังปลาเข็งเลย อ่าเฮียตัวใหญ่ก็ต้องปลาตัวใหญ่ จัดไป ไปรุ่นหลังต่อไป
ก็เหลือแต่หลุมคนวินกันนะนะ
<laughs> เนาะหลังนี้เป็นไงหลังนี้
รุ่นเหรอครับ สายอยู่ในน้ำผมครับ
เออหลังนี้ส่งหมูบหมูบ กองแม่นปรากฏบ่ รุ่นกันพี่น้อง
อืมยาต่อหน้าต่อตาเด้อ
โอ้ยแม่นอยู่แต่ว่าตัวน้อย
ลูกมันลูกมัน ลูกมัน หนึ่งแต้ม
นี่หนึ่งแต้ม พี่น้อง โอ้ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ นี่เนี่ยต้องการพี่น้อง นี่แสบขนาดเลยนี่ <laughs> นี่แหละป่าแสบพี่น้อง เอา
เดี๋ยวต้องคัดเงี้ยก่อน
ขัดเงียก่อน ปลาเค็งนี่ว่ามันสองตัวป้นอิ่มหมดเลยพี่น้อง มันนี่เงียปลาไหล
แห้งดีดี
ใส่ไปอันทั้งๆอีกหาหลังบ่
งาน
ก้นไฟเป็นพี่น้องจากนี้ไปอีกประมาณสองกิโล
เออ
หาหลังหนึ่งก็ไปใส่ไก่ให้
อันนี้พับเพชรก็
ดุดหลังต่อไปพี่น้อง เบ็ดจากหลังที่ใส่ไว้นี่
เต้าก็ลังงานนะ
เจ้าก็หลังบ่
นั่งบนนะนั่งอยู่นะ
โอ้ยังอยู่ยังอยู่หลังนั้นยังอยู่ โอ้เสียงกีโปมห้องพี่น้อง ส่งสัญญาณว่าสิเข้าหนาว อืมสงสัยจะ
นิ่งเลย
นิ่งแล้ว
เฮ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเหยื่อ ตัวใดมันตายก็คือต้องเปลี่ยนพี่น้อง มีคนใส่อยู่บ่ ใส่เหยื่อเขียดกะ โอเคต้องไปเปลี่ยนเหยื่อก่อน
ปางนะ
ตายบ่
บ่
โอ้ตายเปลี่ยนออกเลย
ก็ตายวะ
ไม่เป็นคอเบ็ดเบอร์ใหญ่ เออต้องใส่เงี้ยตัวใหญ่ไปเลย
ไม่ต้องง่ายขึ้นกันเลยเค มันแห้งหลายซื้อแม่งอันนี้
ไปรุ่นหลังไม้ไปเลย
สมสมแก้มเราด้วย ตอนแรก แรกประมาณ
ทางนี้มีบ่
มันใจสบายดี
โอ้ยังสบาย ทางนี้
มันหอดได้นี่พี่
เฮ็ดอิหยังฟังนั่น คือกันบ่ แฮ่ หมดไป เบิดเลยบ่ เบิดแล้วพี่น้องฟังนี่สรุปว่าได้จักตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากสรุปเข้ามา
บอกว่าฟังนี่ไหมเอาฟังนี่
อ๋อ
ได้สามตัว เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งอีกหาลังพี่น้อง สองกิโลแมว โอ้ป่าเขารอบพรุ่งนี้บุญแล้วพี่น้อง เจ้าของคนไปทางไหนบุ้งไหมครับมันนี่ ท่านได้เห็นออกมา หน้าอยู่ เป็นเป็นยังไง โอ้ ตัวใหญ่ปะ เอาตัวขึ้นมาโชว์ให้พี่ให้น้องเบ้างนะ
เดี๋ยวกันวัดต้นไฟนี่
ฮะ
ลูกแม่เดียวกัน
<laughs> ลูกเมียเดียวกันเบิดสั่น โอ้ลงไปอยากโอ้โถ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  เอา แต่แต่ฟังมันสั้นพี่น้อง ลงไปยาก โอ้มีแตรุ่นนี่เบิดเนาะ มันลูกปลาเขาก็ตัวใหญ่แท้บัน ตัวซ้ำกันนะรถปลากดกับปลาเข็ง อ้าว เข้าไปในถุง ปลากดสอง
มันมีตัวน้อยนั่น
ปลาคอหนึ่ง เอาผู้ใส่เงียก็ใส่ไปพี่น้องผู้ยามก็ยามไปก่อน ดังนี้ก็บ่ร้อน ปกติ ใช่บ่ของเคหลังนี่ หึ นี่บ่ บ่มีนะ นี่ครับย่ำขึ้นเป็นเสือลงลงลืมลืม เหลือคือเก่า
นี่
อืม แล้วบางไกลๆก็เห็นนะพี่น้อง ใส่ติดกันเล่นบ่
ไปครับมันหลอนบ่
หลังนี้ได้ใส่บ่ บ่มีนะ
ฟังพี่นี่ฟังพี่ อ๋อไม่อยากไป
อันนั้นใส่ไปหันแล้วข้างกอไผ่ทั้งหันแล้วข้างกอไผ่ทั้งนี้ได้ใส่บ่โอ้พุ่นนี่พุ่นนี่พุ่นนี่ แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อ่าบ่บ่เห็นเหงื่อเด่น
ปลายเปียกวะ ว่าเดี๋ยว
ปลายเปลือก เปียกเปียกอยู่ อืม คือบ่เห็นเหงื่อ เอาเอาเอาเหงื่อลงไปใส่ เสียบไหม เสียบเหงื่อไหม วันนี้ บ่เป็นลูกปลาแล้วพี่น้องวันนี้มีแต่แม่ปลา ไปลงไปเสียบไหม ไว้เป็นนี่
ยังอีกลังสองลัง
บ่
แม่นปะเค
ฮอดใส
ฮอกต้นนี้เห็นปะ
ฮอดต้นเผานี่
แม่น
แสดงว่าเบิดแล้ว
เบิด
เบิดแล้วพี่น้องไปรุ่นหาลังข้างบนดีครับ
หาหลัง หาหลังสองคน
ไปไป วันนี้ต้องได้ขี่มอไซค์ไปเลยพี่น้องวันนี้ เสียงห้องใส่เลยครับพี่น้อง เป็นตะกี้แก้วแสบแท้ นี่ครับพี่น้อง กี่ปุ่ม เขาไปหู้นี่หู้แล้วไปไปรุ่น เบ็ดหาหลังต่อครับ ไปพี่น้องพยายาม เห็นว่าได้กับกู้เนาะ เอาออกทางพี่ป่ะ ใส่ก้นฝายเลย
ไปหาหลัง
มึงคล้องนี่ว่าได้ใส่บ่ โอเค
บัวครับ แต่ว่าไปเทิงไปเทิงทีละแต่ว่าเฮียมันเทิงหน่อยนะ
เงียมันหน่อยเนาะ โอ้ อึบ
ร้อยก็หาก็คือร้อยสิบเลย ร้อยสิบมันแห้งอยู่ รถมันเนี่ยมันขับทางไกลมันมวนหน่อยนะแม่
ว่า
เขาบิดไปมันสิขึ้นเรื่อยๆของมัน ขับทางไงครับทางมันจะขึ้นเรื่อยๆล่ะ
ขึ้นดอยเก็บวิทย์พี่น้องมัน เอาขึ้นดอยแล้วก็ลงดอย
ตั้งไปหุ้มไม่แต่ว่า นี่มันแบบ
โอ้ ไม่ธรรมดาได้พี่น้อง
จับข้างหลังไม่เป็นยังไง
ต้องตามไปอีก
ไม่เป็นไฟแค่นั้น
ฮะ
จับข้างหลังไม่เป็นยังไปเลยไม่ย่ำเลย
เดี๋ยวเดียงดังครับพี่น้องมัน ใส่ก้นไฟเลยครับ ถ้าอยู่ใหม่ขอนไง ได้ล่ะ ทางนี้ได้ใส่บ่ งั้นที่ไปก่อนนะครับโอ้ นี่นี่นี่
ที่เด็ดมันอยู่คนซ้ายครับผมบอกแล้ว
โอ้ โอ้ที่เด็ดอยู่ก้นไฟอีหลี
ผมบอกแล้วครับที่เด็ดอยู่ก้นฝายครับ
นี่มันต้องรุ่นนี่พี่น้อง
ปดๆเลยครับ
โอ้ทู นี่ต้องใส่นี่กำเต็มมือพี่น้อง
เด็ดพักเลยครับ
ไม่ทักเลยบ่
แม่นครับ
โอ้ย เบ็ดสปอนเซอร์เขาคือขี่ไล่แท้ โอ้อยู่ใต้ก้นไฟเลยพี่น้อง
เที่ยน้ำน้ำนั่นนั่นนั่น
โอ้พนังปูนกัน
นั่นเนาะเออโอ้บ่เหลือเที่ยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
น้ำมันน้ำมาไปเลยไปเลย ไปเลยออกไปเลย เดี๋ยววันพุ่น ปิดแล้วเนาะหลังนั่น
ปึ๊บ ระวังเด้อ อันนี้ปลาลูกปลาตายแล้ว ตามน้ำไปกันพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ อู้อู้ นี่ โอ้ โถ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  โอ้ ยอดสุดยอด นี่มันต้องรุ่นนี้เนาะ
แต่หาหลังกินสองหลังครับ
ใส่หาลัง จุ่มกันไปเลยพี่น้องหาลังอยู่นี่ใต้ก้นไฟเบิด สุดยอดสุดยอด ไป
ห้องรถมัน สี่ห้องเลย
เป็นไงกินเขาเลิกขนาดเลย
บัวครับ
สุดยอดเย้ เอาไปจัดเมนูเหรอ ปรากฏที่เขาตามหาพี่น้อง เอาละพี่น้องฮอตที่ไม้แล้วครับ เนาะ ได้ดอกพี่น้องโลนึง อ่า อู้มันในตัวงามพี่น้องรอบแรกรอบแรก เห็นรถเจ้าของหน้ามาแล้วพี่น้อง นะสมบูรณ์ แต่ว่าคนจะไปใส่กับบ่หูเด้อ เจ้าของหน้าออกมาแล้ว บรรยากาศเนี่ยมันขึ้นพี่น้อง เอาเอาค้างไว้ก่อน เออค้างไว้หันก่อน เอาพี่น้องผู้นึงเอาเสียไว้ผู้นึงเอาขึ้นมาว่าสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ้ง
มันเป็นประสาทนะ
นี่เออเห็นบริษัทว่าท่าน น้องคิวว่าเห็นบริษัทว่าท่านสิเทคให้พี่ให้น้องในเบิ้งเลยครับ อ่ะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเฮาพี่น้องยามมาขึ้น นี่ว่าสิจัดเมนูต้มอีกแล้วพี่น้อง อาจจะมีต่อ อี พี สองเนาะ อี พี สอง
คนซ้ายเป็นเหตุสังเกตได้เลย
<laughs> คนไฟเป็นเหตุว่าสั่น
โอ้โหไม่ดีแล้วเนาะ
อืมนี่ตัวรุ่นนี้เขาท่าอยู่
ปรากฏมันเจาะอันนี้ของมันมันวนจนเป็นหูแล้ว
เดี๋ยวทานน้ำบูนมากก่อนเฮาอาจ จะ ต้มปลากินเมนูดึกๆพี่น้อง จัดอีกเมนูหนึ่ง
ฟัง จับออกมา
อืมมันข้างเงี้ยงมัน
ปักนี่เลย
อู้ย
จับออกอ่ะไม่ใช่คือบัง กันบอก
จกออกออกทีละตัวเอา ออกยากขนาดกว่า อืมมันข้างเงี้ยงมันพี่น้อง ออกยากขนาด
หาแต้ม รอบแรก
รอบแรกพี่น้องหาแต้มสำนี่ก็ สวยหรูแล้วครับ อ่ะสำหรับเบ็ดยี่สิบห้าหลัง <laughs>
ตกหาลังก็
นี่ครับ กดใส่สวยๆงามๆพี่น้อง เอาพอเราอยากได้กินอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องชีวิตไทยบ้านหาอยากหากินอ่ะ พอกันคลิปหน้า อี พี สองพี่น้อง อ่ะจะมีอาจจะมีเมนูต้มปลา อ่า จัดอีกเนาะ จัดอีกเมนูพี่น้องต้มปลากินเด็กๆพี่น้องส่งหิวเขาละ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้สำนี้พอกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไป